รบกวนถามพี่ตุลเรื่องการปฏิบัติตัวเรื่องชีวิตคู่มีความคิดจะเลิกกับแฟนที่คบกันมานาน ตั้งแต่สมัยเรียนนะแล้วตอนนี้แต่งงานอยู่ด้วยกันรวมแล้วทั้งหมดที่คบกันก็นานถึง9ปีโดยที่ยังไม่มีลูกนะแฟนทำหน้าที่ที่ดีมาตลอดแต่เพิ่งมาทราบระยะหลังว่าแฟนนอกใจแล้วก็ชอบโกหกคือทำผิดศีลข้อ3และข้อ4อย่างไม่เกรงกลัวต่อบาปคือพยายามทำหลายวิธีแล้วเขาก็ไม่ดีขึ้นนะแล้วก็พยายามทำหลายวิธีแล้วที่จะตัดใจเลิกกับเขาแต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลยพอเขามาง้อก็ใจอ่อนทุกครั้งไม่อยากใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกับคนไม่มีสัตย์ไม่มีศีลควรทำยังไงถึงจะตัดใจเลิกได้เด็ดขาดแล้วก็ควรทำบุญประเภทไหนถึงจะได้ผลแรงและก็เร็วนะ หลายคนยังเข้าใจอยู่ว่าการทำบุญเนี่ยจะมีผลให้นะเกิดผลที่ต้องการตามปรารถนาอย่างรวดเร็วนะครับจริงๆแล้วการทำบุญเนี่ยขอให้เข้าใจว่า เป็นการ ก่อกรรมใหม่เป็นการทำกรรมใหม่สร้างกรรมใหม่ นะไม่ใช่ ของที่ถูกวางแผนไว้แต่เดิมโดยบุญเก่าหรือว่าบาปเก่านะครับบาปเก่าหรือบุญเก่าเนี่ยนะเรามองไม่เห็นแต่ว่ามันมีจริงนะผ่านเราสามารถเห็นหลักฐานหรือว่าร่องรอยของบาปบุญเก่าๆเนี่ยผ่านในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นนะรูปร่างหน้าตาเกิดมากับพ่อแม่แบบไหนหรือว่ามีชะตาชีวิตที่จะต้องไปพบ เจอกับใครนะไปร่วมชีวิตกับใครล้วนแล้วแต่ถูกวางแผนไว้นะครับโดย บาปเก่าบุญเก่า บาปเก่าบุญเก่าไม่ได้หมายถึง อดีตชาติอย่างเดียวบางทีเนี่ยมันหมายถึง การที่เราจะเลือกคบใครนะครับหรือว่าเราเลือกที่จะ เชื่อฟังครูบาอาจารย์แบบไหนนะมันมีวิธีที่จะเลือกแล้วก็วิธีที่จะตัดสินใจ มีวิธีที่จะ ตกลง ปลงใจกับใครซึ่งมองแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนกับ เรื่องที่ว่าเอ๊ะเราเพิ่งมาก่อเราเพิ่งมาสร้างนะถ้าเห็นด้วยตาเปล่าถ้าได้ยินด้วยหูแก้วหูในชาติปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นแต่ที่แท้แล้วมันมีการสืบสายมานะคือไม่ใช่ว่าเรา เลือกตัดสินใจที่จะ คบกับใครหรือว่าอยู่กับใครเนี่ยมันไม่ใช่ด้วยความชอบใจอย่างเดียวมันด้วยเหตุปัจจัยบีบคั้น เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเนี่ยต้องเอาคนนี้แหละต้องใช่คนนี้แหละหรือว่า หนีไปไหนไม่รอดอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่ง การที่เราจะอยู่ร่วมกับใครเนี่ยมันพิสูจน์ได้นะว่าเราเคยทำบุญทำบาปร่วมกับเขามามากแค่ไหน ถ้าหากว่า ไม่ได้เคยมีปมของกรรมนะครับทั้งในฝ่ายบุญทั้งในฝ่ายบาปเนี่ยนะเราจะไม่ได้อยู่กับใครเลย เราจะไม่ได้เลือกเราจะไม่ได้ลงเอยกับใครเลยนะ หรือถ้าจะลงเอยเนี่ยก็ ลงเอยแบบที่นะมัน คือโดยหลักของกรรมวิบากเนี่ยเราไม่มีทางที่จะ ลงเอยกับใคร ด้วย การที่เพิ่งมาเจอนะด้วยการที่เพิ่งมาพบเพิ่งมาเห็นแล้วก็ตัดสินใจเอาต้องมีแรงหนุนจากบุญหรือบาปเก่าอยู่ คือในแง่ของบุญก็ต้องเคย อาจจะอนุเคราะห์ร่วมกันอนุเคราะห์ผู้อื่นมานะครับร่วมกันใส่บาตรร่วมกันทำบุญนะกับ ใครต่อใคร ในฝ่ายบาปก็คืออาจจะเคยทำร้ายอาจจะเคยสาปแช่งกันมาอาจจะเคย คิดอาฆาตกันมาอะไรต่างๆนะแล้วส่วนใหญ่คู่ที่มาอยู่ด้วยกันนะเท่าที่เราสามารถจะมองเห็น ด้วยตาเปล่านะโดยไม่มีอคติโดยไม่มีความลำเอียงเราจะพบว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะเป็นทั้งคู่บุญแล้วก็คู่ทรมาน ไม่ค่อยจะมีคู่บุญอย่างเดียวไม่ค่อยจะมีคู่ทรมานอย่างเดียวคู่ทรมานคืออะไรคือ อยู่ด้วยกันแล้วทรมานจริงๆนะต่างฝ่ายต่าง เหมือนกับตั้งท่าจะประหัตประหารกันแล้วก็ไม่มีอะไรดีเลยคืออยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์มันมีแต่ความร้อนมันมีแต่เสียงด่ามีแต่การสาดใส่กันด้วย ทุจริตสามนะทั้งกายทุจริตวจีทุจริตแล้วก็มโนทุจริตนะอันนี้เรียกว่าเหมือนกับพออยู่ด้วยกันแล้วไม่เข้าใจลืมไปแล้วว่าเหตุผลเนี่ยทำไมต้องมาอยู่ด้วยกันมันมีแรงดึงดูดอะไรกันหนอนะจำได้แต่ไอ้ความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันนี่ตรงนี้เป็นหลักฐานของ บาปเก่าที่เคยทำมาร่วมกันบางคู่เนี่ยนะ เคยโกงแผ่นดินมาด้วยกันหรือบางคู่เนี่ยโกงวัดมาด้วยกันนะบางคู่เนี่ยไปโกงชาวบ้านมาด้วยกันบางคู่เนี่ยนะเคยเหมือนกับ รบราฆ่าฟันกันก็มีนะแล้วก็ผูกใจอาฆาตกันนะพอคือต่างฝ่ายต่างเคยเป็นชายด้วยกันทั้งคู่มาเกิดใหม่ฝ่ายหนึ่งเป็นชายฝ่ายหนึ่งเป็นหญิงนะแล้วได้แรงอาฆาตนั้นเนี่ยก็ไป ดึงดูดกันด้วยผ่านธรรมชาติความรู้สึกทางเพศนะแล้วก็พอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยมันก็จำกันได้นี่ศัตรูไม่ใช่คู่รักนะ พอจำได้แล้วนี่ก็คือจำได้จากส่วนลึกเนี่ยมันก็เลยมีอาการหึ่มห้ามใส่กันตลอดเวลานะหรือฝ่ายบุญเนี่ยก็จะ มี อยู่เคยอยู่ร่วมกันมาอย่างดีนะไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมีความเอ็นดูต่อกันแล้วก็เกื้อกูลกันอย่างดีพอมาอยู่ด้วยกันมันมีแต่ความสุขมันมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะส่วนคู่ปกติทั่วไป ที่เป็นทั้งคู่บุญและคู่ทรมานกันมามักจะพบได้ จากการที่ฝ่ายชายเนี่ยนะ ไม่สามารถหยุดอยู่กับภรรยาเพียงคนเดียวได้ จะต้องไปมีเล็กมีน้อยหรือว่านะทำให้ภรรยาเนี่ยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดความรู้สึกบาดเจ็บเกิดความรู้สึกทุกข์ทรมานแล้วก็นะจะเนี่ยผ่านเรื่องการโกหกบ้างการที่ไปนอกใจบ้างการที่นะไม่ทำหน้าที่สามีที่ดีนะไม่เลี้ยงดูภรรยาด้วยความ มีแก่ใจนะ ที่เสมอต้นเสมอปลายอะไรแบบนี้แล้วฝ่ายภรรยาเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยนะธรรมชาติฝ่ายหญิงเนี่ยก็มักจะเหมือนกับอยากจะให้เอาใจตัวเองมากๆแล้วก็อยากจะ เรียกร้องความสนใจเรียกร้องความสงสารเรียกร้อง ความการดูแลหรือว่านะความอบอุ่นจากฝ่ายสามีโดยที่นะ อาจจะ ไม่บางครั้งอาจจะไม่สมเหตุสมผลนี่อันนี้พูดโดยทั่วไปคือไม่ได้พูดถึงคู่ปัจจุบันที่เป็นคำถามนะครับ ก็ บอกจะบอกว่าที่เป็นทั้งคู่บุญแล้วก็เป็นทั้งคู่ทรมานกันนะคู่บาปคู่กรรมเนี่ย มันก็เพราะว่าธรรมชาติของทั้งสองเพศเนี่ยไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะ ถูกคาดหมายถูกคาดหวังว่าสมควรจะเป็นที่พึ่งไอ้ฝ่ายเป็นที่พึ่งเนี่ยก็ไม่ค่อยทำตัวเป็นที่พึ่ง ไม่ค่อยทำตัวเป็นที่อบอุ่นนะไม่ค่อยทำตัวเป็นอะไรที่มันตรงอะไรที่มันเป็นเสาหลักนะตรงกันข้ามจะทำตัวเป็นไม้เลื้อยจะทำตัวเป็นคนที่นะยังไม่มีเจ้าของยังโสดอยู่อะไรแบบนี้ส่วนฝ่ายที่น่าจะทำ หน้าที่ ดูแลนะเอาใจใส่แล้วก็พเนาพนอเอาอกเอาใจเนี่ยก็กลายเป็นนะฝ่ายที่พยายามจะเรียกร้องความสงสารเรียกร้องความเห็นใจเรียกร้องกันเอาอกเอาใจนะมันก็เลยเกิดความขัดแย้งมันก็เลยเกิด เรียกว่านะมาอยู่กันราวกับผิดฝาผิดตัวนะต่างฝ่ายต่างจะเอาแต่ใจของตนเนี่ยก็เลยไม่มีใจที่มา ประกอบนะประจวบกันอย่างสมน้ำสมเนื้อนะครับมันกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างไปตามทิศตามทางของกิเลสที่ตนเองมีไม่ใช่อยู่กันด้วยธรรมชาติทางเพศนะที่สมควรแก่กันนะไม่ใช่ธรรมชาติทางเพศในที่นี้ก็หมายความว่าฝ่ายชายควรจะอบอุ่นแล้วก็เป็นที่พึ่งแล้วก็ฝ่ายหญิงควรจะมีความเยือกเย็นแล้วก็มี ความลักษณะของความเป็นที่ฝากใจได้เป็นที่ใฝ่ฝันอะไรแบบนั้นนะมันกลายเป็นว่าเห็นหน้ากันแล้วฝ่ายชายมีความรู้สึกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองนะนอกจากจะไม่ทำให้นึกชวนฝันแล้วเนี่ยมันยังจะ ชวนเบือนหน้าหนีหรือว่าชวนวิ่งหนีอะไรแบบนั้นส่วนฝ่ายชายเนี่ยนะแทนที่จะมีความซื่อสัตย์เป็นเสาหลักของบ้านก็กลายเป็นนะไม้เลื้อยไปอะไรแบบนี้นะฝ่ายหญิงก็เกิดความผิดหวังนะอันนี้เป็นต้นเหตุของการที่ต่างฝ่ายต่างเป็นคู่บุญแล้วก็คู่เวรต่อกัน เจอกันครั้งไหนก็จะมีทั้งรักแล้วก็มีทั้งชัง มีทั้ง ดูดดื่มหวานชื่นนะครับแล้วก็มีทั้งความรู้สึกขมขื่นมีทั้งความรู้สึกทรมานมีทั้งความรู้สึกทุกข์ใจแล้วก็นะการเดินทางท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดไปเป็นอนันตชาตินะในสังสารวัฏนี้ มันไม่มีหรอกที่เราจะได้เจอแต่ดีกับดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งคู่บุญแล้วก็คู่เวรนะกันอย่างนี้แหละโดยมากนะส่วนน้อยนักที่จะพบพระพุทธศาสนาหรือไม่ก็อยู่ในศาสนาอื่นนะแล้วก็มีศรัทธาที่ตรงกัน มีศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ในความดีในความสว่างนะครับแล้วก็สามารถที่จะประคับประคองเกื้อกูลกันนะด้วยความเอ็นดูด้วยความมีใจเดียวซื่อสัตย์เด็ดเดี่ยวนะครับอันนั้นก็พอเราทำความเข้าใจอย่างนี้นะ ก็จะไม่มามองง่ายๆว่า เราควรจะทำบุญอย่างไรถึงจะหนีจากคนคนหนึ่งไปได้ ถ้าหากว่าเราเคยพบเคยเกี่ยวพันกับเขามาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยชาติเนี่ยนะในทางดีทางร้ายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเกิดความผูกพันเหนียวแน่นนะครับทั้งทางดีทางร้ายเนี่ยนะมันต้องชดใช้กันจนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะสามารถที่จะ อยู่บนอีกเส้นทางหนึ่งที่แตกต่างไปเส้นทางแห่งการให้อภัยอย่างบริสุทธิ์เส้นทางแห่งการที่จะครองพรหมจรรย์อย่างบริสุทธิ์เส้นทางที่จะไม่นึกอยากจะเอาคู่ไม่อยากจะเกาะเกี่ยวไม่อยากจะ อยู่มีชีวิตอยู่เป็นคู่คู่นะอย่างนั้นเนี่ยถึงจะออกจากวงจรแห่งภัยแห่งเวรได้นะนอกนั้นคืออย่าไปหวังนะอย่าไปคาดหวังว่าเราจะเจอแต่คนที่นะจะรักแล้วก็เอาใจใส่เราตลอดไป เมื่อมองเป็นภาพรวมได้อย่างนี้เกี่ยวกับชีวิตคู่ทีนี้เราจะต้องทำอย่างไรต่อถ้าหากว่าคู่ของเราไม่ได้มีศรัทธาในทางเดียวกับเราแล้วก็ไม่ได้มี คือไม่ได้พื้นจิตพื้นใจไม่ได้เป็นคนมีศีลมีธรรมนะ ทำอย่างไร ก็ มีสองทางให้เลือกนะครับ ทางเลือกแรกเราพิจารณาว่า เราเป็นฝ่ายที่ครองศีล นะต้องคิดอย่างนี้นะคือฟังดีๆเราเป็นฝ่ายที่ครองศีลมาโดยบริสุทธิ์ แล้ว เราไม่สามารถอยู่กับอีกฝ่ายที่ ไม่สามารถครองศีลบริสุทธิ์ได้นะ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเมื่อพิจารณากันที่ศีลนะครับเราจะละจากไอ้ความ อะไรล่ะคือ ติดใจนะติดใจอยู่กับอะไรที่ทำให้ใจอ่อนได้ในภายหลังนะครับ ติดใจในภาวะคู่ติดใจในภาวะที่เคยคบหากันมาเคยมีความผูกพันที่แน่นแฟ้นต่อกันนะมันจะมีแง่มุมการพิจารณาที่ ประจักษ์ต่อใจอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ขอให้ฟังดีๆนะนี่ไม่ได้ยุให้เลิกกันนะไม่อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของผมนะที่จะไปบอกให้ใครเลิกกับใครแต่พิจารณาอย่างนี้ว่าถ้าหากอันนี้เป็นไปตามหลักในพระไตรปิฎกที่ ท่านแนะนำไว้นะถ้าหากว่า บุคคลมีศีลแล้วนะไม่ควรที่จะไป คบหาหรืออยู่ร่วมกับคนไม่มีศีลถ้าหากว่า ไม่สามารถพบใครที่มีศีลเสมอกับตนได้นะก็ควรท่องเที่ยวไปตามลำพังโดยเดียวประดุจนะนอแรดอันนี้คือคำเปรียบเทียบนะครับว่ามีนอเดียวอย่างนี้จะดีกว่าไปหลายๆคนหรือว่าอยู่กันเป็นคู่ๆอะไรทำนองนั้นคือพิจารณาอย่างนี้ด้วยใจแบบนี้นะคือถ้าเราเห็นด้วยกรอบด้วยบรรทัดฐานของศีลเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวเองนะอยู่ ในฐานะที่ ขาวกว่าหรือว่าอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องกว่าหรืออย่างไรนะครับถ้า พิจารณาอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะเราก็ จะสามารถละความจิตใจได้นี้การละความจิตใจไม่ใช่ว่าเราจะ ไปเลิกกับเขาทันทีนะแต่ เราสามารถที่จะเหนี่ยวนำให้เขามา ถ้าเขาจะยังอยากอยู่กับเราเนี่ยเหนี่ยวนำให้เขาเนี่ยมามีศีลแบบเดียวกับเราได้คือเน้นกันเรื่องนี้ แล้วก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าคนมีศีลเนี่ยนะต้องซื่อสัตย์อย่างไรต้องประพฤติตนอย่างไรและต้องมีความเยือกเย็นมีความสะอาดมีความพร้อมอย่างไร ถ้าเขา ไม่สามารถที่จะเป็นคนมีศีลได้ในที่สุดเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกผลักดันออกจากกัน นะ โดยดีนะครับแต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะเหนี่ยวนำให้เขามามีศีลแบบเดียวกับเราได้อันนี้ก็จะกลายเป็นว่าเราเป็นฝ่ายชนะ เราเป็นฝ่ายที่ สามารถนำทางเขามาสู่ความถูกต้องความสว่างได้นะก็อีกทางหนึ่งนะเรา อันนี้เมื่อกี้นี้พิจารณาเรื่องการมีศีลอีกทางหนึ่งคือเรานะพิจารณาเรื่องว่าเราให้อภัยเขาได้กี่ครั้งลิมิตได้กี่ครั้งนะมีการตกลงกันชัดเจน ว่าถ้าหากทำอีกครั้งนั้นครั้งนี้เราจะไม่อภัยแล้วนะเพราะว่ามันไม่ไหวมันไม่ใช่สิ่งที่ จะต้องไปเห็นใจกันตลอดชีวิตนะครับ เราต้องมีความเด็ดเดี่ยวบ้างนะ ถ้าหากว่าเขาจะ ต้องการที่จะใช้ชีวิตกับเราอยู่จริงๆเนี่ยก็ไม่ควร มาทำให้เราเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่านี่ไม่ใช่คู่ของเราแต่เป็น ของใครก็ไม่รู้มีใครเป็นเจ้าของบ้างก็ไม่รู้คือมันต้องมีคำพูดที่บอกชัดเจนนะว่าเราอยากอยู่กับเขาแต่เขาต้องอยากอยู่กับเราด้วยไม่ใช่ว่าเราอยู่ ของเรานะในฐานะภรรยาแต่เขาไม่ได้อยู่ในฐานะของสามีคือถ้ามีการตกลงกันชัดเจนว่าถ้าขืนทำอีกนะเราก็จะ ต้อง มีความมีประกาศให้คนอื่นเขารู้อย่างชัดเจนนะว่าเราไม่ใช่คู่กันอีกแล้วนะครับก็แนะนำไป2กรณีนะมันไม่มีบุญข้อไหนที่ทำแล้วจะทำให้เกิดความมีใจเด็ดเดี่ยวได้แต่มันมีการที่เราตกลงกับตนเองว่าให้โอกาสเขา ที่สุดเท่าไหร่นะที่สุดแค่ไหนแล้วก็ บอกว่าถ้าหากว่าเกินกว่านั้นก็จะไม่มีการ ต่ออายุ ความเป็นสามีภรรยากันอีกนะครับอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ใช่เรื่องการทำบุญมันเป็นเรื่องของการมีความเด็ดเดี่ยวกับตนเองมีความตั้งใจแล้วทำตามความตั้งใจให้ได้